ครับก็เป็นช่วงของ iCan บอกข่าวนะครับจาก iCan เราจะไปต่อกันที่ท่านพาณิชย์บอกข่าวนะครับคุณสุ คุณสุพลศรีทับทิมครับสวัสดีครับท่านพาณิชย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เชิญเชิญเลยครับผมเชิญครับ
ครับผมครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ สถานการณ์ล่าสุดนะครับโควิด สิบเก้า นะครับของประเทศไทยเราเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อรายใหม่ เมื่อวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ของประเทศไทย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก รายนะครับก็เป็นประชาชนทั่วไป ห้าพันยี่สิบสอง ราย ผู้ต้องขังในเรือนจำหนึ่งร้อยสี่รายนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสูงถึงห้าสิบสามรายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า ตัวเลขยังคงสูงอยู่นั้นก็ย้ำพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังก็ยังไงก็อย่าประมาทนะครับต้องระมัดระวังหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือ ไม่เข้าใกล้บุคคลอื่นมากจนเกินไปแล้วก็ฉีดวัคซีนนะครับสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ สำหรับราคา สินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้นะครับ ในส่วนของข้าวเปลือกเจ้านะครับตอนนี้ข้าวเปลือกของเราเนี่ยฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เนี่ยออกสู่ตลาดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสดนะครับ หกพันสองร้อย ถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตันนะครับแต่อย่างไรก็ตามราคาเป้าหมายตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรข้าวเปลือกเจ้าแห้งนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ต่อตันนะครับสำหรับข้าวเปลือกเหนียวนะครับเกี่ยวสดตอนนี้ก็ หกพันแปดร้อย บาทต่อตันนะครับข้าวเปลือกเหนียวแห้งนะครับความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าพัน บาทต่อตันนะครับ สำหรับข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเกี่ยวสดก็ แปดพันหกร้อย บาทต่อตันนะครับแล้วก็ข้าวแห้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันนะครับแต่ยังไงราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกร ของรัฐบาลจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับ สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับตอนนี้ก็ น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับน่าจะใกล้เก็บเกี่ยวออกสู่ตลาดหมดแล้วก็ชนิดฝักก็ยังห้าบาทต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดความชื้นสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็ดบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับเมล็ดแห้งนะครับ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับช่วงนี้ บ้านเราลมหนาวเข้ามาไม่ค่อยมีฝนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บเกี่ยว
ครับ
สินค้าเกษตรผลผลิตช่วงนี้คุณภาพน่าจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ สำหรับในส่วนของราคาพืชผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักกะหล่ำ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ กะหล่ำดอก ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกขึ้นมาจากเมื่อวานหนึ่งบาทต่อกิโลนะครับ ลุย เจ็ดถึงเก้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับลุยนี่ลงต่อเนื่องเลยนะครับวันที่ลงอีกหนึ่งบาทต่อกิโล ผักชีห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวาน ต้นหอม หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดงนะครับสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียวสามสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ ถั่วฝักยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับคะน้าก็ สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาทรงตัวเช่นเดียวกัน มะเขือเปราะนะครับหลังจากที่ขึ้นต่อเนื่องนะครับวันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมก็ลงมาสองบาทแต่ว่าอย่างไรก็ตามมะเขือเปราะก็ราคาก็ยังดูสูงอยู่ดีนะครับ กวางตุ้งสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับหอมแดงปีนี้ราคาสูงต่อเนื่องเลยนะครับก็ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับแตงกวาสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับแตงกวาราคาลงมาห้าบาทนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องตลาดนัดข้าวเปลือกนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่สามนะครับซึ่ง จัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับณสหกรณ์การเกษตรหนองไผ่สาขาท่าแดงนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันที่สามของกิจกรรมตลาดนัดข้าวเปลือกนะครับจากที่ติดตามดูก็มีพี่น้องเกษตรกรกำลังเก็บเกี่ยวก็นำผลผลิตเข้าสู่ ตลาดกลางผักตลาดกลางข้าวเปลือกตลาดนัดข้าวเปลือกเป็นจำนวนมากนะครับก็ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ เกษตรกรชาวนาที่เก็บเกี่ยวข้าวเปลือกในช่วงนี้ยังไงก็ถ้าสนใจทางเลือกในการจำหน่ายที่ตลาดนัดข้าวเปลือกก็ขอเชิญได้ที่สหกรณ์การเกษตรหนองไผ่สาขาท่าแดงตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่ครับผมครับ
ในสองครั้งที่ผ่านมาภาพรวมเป็นไงฮะท่านพาณิชย์ครับ
ครับ
แต่
ภาพรวมคือเราจัดตลาดนัดในช่วงที่พี่น้องเกษตรกร เก็บเกี่ยวผลผลิตได้กำลังกำลังเกี่ยวข้าวว่างั้นเถอะฮะก็แล้วไปจัดในโซนที่ที่กำลังเกี่ยวพอดีเพื่อเป็นทางเลือกให้กับชาวนาในการที่จำหน่ายนะครับก็
ครับ ใช่ครับ
ทั้งสองครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือที่สหกรณ์การเกษตรเพื่อลูกค้าธกสนะครับที่น้ำชุนหล่มสักอันนั้นก็ ร่วมๆพันกว่าตันนะครับแล้วก็ในส่วนของครั้งที่สองที่จัดที่สหกรณ์เมืองเพชรบูรณ์นะครับอันนั้นก็ เกือบเกือบ สามพัน ตันเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับแต่ละครั้งเราจะจัดครั้งละห้าวันนะครับในช่วงที่พี่น้องเกษตรกรชาวนากำลังเก็บเกี่ยวข้าวพอดีนะครับ
อืม ครับ ครั้งแรกหนึ่งพันตันครั้งที่สองสามพันตันครั้งที่สามน่าจะสี่พันตันไหมฮะ <chuckles> แต่ของผ่านยิ่งปลูกข้าวกันเยอะด้วย
ครับก็คือ ข้าวครั้งแรกอาจจะเป็นช่วงข้าวเพิ่งกำลังออกมาใหม่ๆอะไรเนี่ยนะครับพอครั้งที่สองก็เป็นออกชุกนะครับครั้งที่สองส่วนมากจะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อันนี้ครั้งที่สามที่หนองไผ่นี่ก็มีทั้งในส่วนของข้าวเจ้าแล้วก็ข้าวมะลินะครับแต่ก็ ปริมาณข้าวที่เข้าแต่ละวันเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับว่าเป็นรถอีแตนซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับก็